สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กก็จะมาเฮ็ดคลิปพิเศษเนาะคือน้องตุ๊กได้ไปบ้านเพียงหรือว่าได้ไปทางเขตล่องแหวนหรือว่าเขตทางอันอ่าเมืองแหวนเนาะทุกคนเนาะเมืองแหวนคือเป็นบ้านหนึ่งเนาะทุกคน ซึ่งน้องตุ๊กได้ไปเบิ่งวัดอ่าที่เก่าแก่แล้วก็ได้ไปเบิ่งวัดที่หลายๆ เนอเขตล่องแหวนเนาะจะเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไปยากทั้งยามฝนและก็ทั้งยามหนาวเด้อทุกคนเพราะว่าเป็นเส้นทางที่น้อยแล้วก็อ่าค่อนข้างที่จะไปยากแล้วก็บังเอิญน้องตุ๊กไปบ้านเพียงคือได้ไปกินข้าวยามอยู่บ้านเพียงแล้วก็แล้วพวกอันแม่เนาะคือเพื่อนแม่เนาะคือเพื่อนของแม่พุทธนาเพิ่นว่าน้องตุ๊กเฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube นี้ ลองลงคลิปอ่าลงคลิปเพื่ออ่าลงคลิปวัฒนาเพื่ออยากมีแบบ เอฟ ซี ลูกหรือว่า เอฟ ซี น้องตุ๊กหั้นนะอยากเฮ็ดบุญร่วมกันหรือว่าอยากเป็นเจ้าศรัทธาในการสร้างรูปแต้มในวัดเนาะก็จะมีรูปอ่ะทางเพเพดานล่ะฝาผนังแล้วก็จะมีอ่าจะมีรูปต้นโพธิ์รูปดอกบัวแล้วก็รูปอันพระเวสสันดรแล้วก็มีรูปอันอ่ามือที่พระเจ้าเกิดพระเจ้าตรัสรู้อันเด้อเนาะเป็นรูปรูปธรรมะเนาะทุกคนเนาะและน้องตุ๊กอะน้องตุ๊กก็เลยก็เลยว่า <laughs> ก็เลยว่าอยากอันนั่นอยากเชิญชวน พี่ๆ เอฟ ซี มาเฮ็ดบุญนำกันเนาะนี่ก็เป็นคลิปหนึ่งที่น้องตุ๊กเฮ็ดขึ้นมาพิเศษเพื่อเป็นการอ่าร่วมทำบุญกับทางบ้านเพียงเนาะเพื่อเป็นการอ่าเป็นสะพานเป็นสะพานหรือเป็นขัวที่จะชวนชวนเชิญน่ะ <laughs> คือจะบอกจั่งใดบ่เคยบ่เคยได้เฮ็ดคลิปแบบนี้จักเทื่อเนาะน้องตุ๊กก็ก็บ่เคยเฮ็ดคลิปแบบช่วยเหลือจักเทื่อแล้วนี่ก็เป็นคลิปแบบเออช่วยสร้างวัดหรือว่าช่วยให้วัดมีรูปมีอันนั้นเนาะทุกคนแต่แต่ว่าอันนี้คือน้องตุ๊กเพียงเป็นขัวต่อเป็นขัวต่อหรือว่าเป็นสะพานบุญที่เชิญเชิญชวน พี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะที่อยากร่วมทำบุญกับน้องตุ๊กกับวัดบ้านเพียงเนาะที่อยากเป็นเจ้าศรัทธาร่วมกันอ่านี่ก็เป็นคลิปพิเศษเนาะทุกคน <laughs> คืออันแบบทางมันค่อนข้างไปยากเนาะเนอหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วก็ถ้าว่าเซอรถเยอะไปจะได้ข้ามแบบขี่เรือข้ามบักไปเนาะทุกคนแต่ว่าถ้าเซอรถจักรสามารถขี่รถข้ามขัวอู่ได้เนาะทุกคน แต่ว่าถ้าไปยามหนาวนี่น้ำแห้งลงสามารถขี่ไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าถ้า ช่วงยามฝนคือน้องตุ๊กไปนี่ก็ทางสุดโหดโหดเลยเนาะบางบ่อนน้องตุ๊กก็บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งเพราะว่าทางมันโหดเกินน้องตุ๊กก็เสือโทรศัพท์ถ่ายเนาะแล้วจิขับรถได้บางครั้งก็อยู่รถซอยแม่พุดแต่ก็บ่สามารถถ่ายบางบ่อนมาให้ทุกคนเบิ่งได้แต่ว่าเนอชีวิตตัวจริงหรือเนอการเดินทางหั้น คือไปค่อนข้างยากอีหลีเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ เขาเจ้ากำลังเริ่มสร้างวัดเนาะเริ่มสร้างวัด เริ่มสร้างวัดหลายๆ หลายๆหมู่บ้านเด้อเขตลองแหวนหันเพิ่นกำลังพัฒนาแล้วก็กำลังสร้างอ่าวัดว่าศาลาโรงธรรมเนาะทุกคน แต่ว่าเนื้อศาลาโรงธรรมเพิ่นนั้นยัง ยังแบบอันรูป รูปที่เป็นรูปแต้มอยู่ทางเพดานแล้วก็ทางอันหลังรูปหลังพระเจ้าเนาะทุกคนเนาะหลังพระเจ้า เดี๋ยวน้องตุ๊กก็สิเอารูปหรือว่าเอาอัน อ่าบริเวณศาลาโรงธรรมที่เป็นรูปแล้วก็มีทางวิดีโอเนาะที่ร่วมกับเฒ่าแก่แนวโฮม แต่ว่าน้องกับเฒ่าแก่แนวโฮมบ่บ่แน่ใจว่าน้องตุ๊ก <laughs> จะมีเสียงอันเกมของ เด็กน้อยหันมารบกวนเนาะบางเทื่อน้องตุ๊กอาจจะตัดออกเป็นบาง อ่าเสียงที่ร่มนำอันนั่นเนาะเพราะว่ามันมีเสียงที่จะติดลิขสิทธิ์เนาะแต่ว่าน้องตุ๊กจะเอารูปมาให้เบิ่งคือจะเป็นรูปแล้วก็เป็นอัน อ่าศาลาที่ยังบ่ได้แต้มอิหยังเลยเนาะทุกคนเรือบ่ยังบ่ได้ ยังบ่ทันได้แต้มหยังอันเดอเลย เพราะว่าทางค่อนข้างไปยากแด่แล้วก็เนื้อเส้นทางที่เราไปหั้น บ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะทุกคนก็เลยว่า อยากเชิญชวนทุกคนมาเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะเพื่อชาติหน้าเราจะได้มาเจอกันแบบนี้อีกโอ้ยเว้าไปเว้าไป อันนี้ก็เป็นแบบคลิปที่หนึ่งที่น้องตุ๊กอยากเฮ็ดแบบเออเพื่อเป็นสะพานหรือว่าเป็นหัวต่อบุญให้กับอัน พี พี เอฟ ซี ที่อยากสร้าง อยากสร้างอ่ารูปแต้มอยากอยากสร้างอันนั้นเนาะคือรูปนี่รูปนี่ก็เพิ่นจะแต้มนี่ก็ เอ่อจะมีหลายๆหลายๆรูปเนาะคือแบบรูปพระเจ้ารูปอัน อ่า ต้นโพแล้วมีรูปดอกบัวมีมีหลายๆอย่าง ราคาแต่ละรูปมันก็แตกต่างกันไปเนาะตามขนาดแล้วก็ อ่าสีที่เราซื้อเนาะทุกคน คือขนาดถ้าเป็นรูปรูปเยอะเนาะคือแบบรูปต้นโพหลังพระเจ้าคือจะเป็นแบบคล้ายๆแบบสองเมตรหรือสามเมตรนี่เพิ่นจะไล่ประมาณสองล้านสองล้านห้าถ้าเป็นรูปน้อยๆคือเป็นรูปพระเจ้ารูปอันนั้นเนาะอ่าเห็นนั่น แม่น้องกุ๊กกิ๊กเอาลงหั้นน่ะเป็นรูปหนึ่งห้าแสนแต่น้องตุ๊กก็บ่ได้ระบุเนาะทุกคนเนาะก็เอาแต่เฮาศรัทธาอยากอ่าร่วมทำบุญเท่าใดหรือว่าอยากร่วมอ่าทำบุญหรือว่าอนุโมทนานำกัน เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลนำกันแม่นก็ <laughs> ดีเจอแล้วเนาะทุกคนเนาะมีคนเบิ่งคลิปนี้น้องตุ๊กก็ดีเจอหลายแล้วคือน้องตุ๊กได้เฮ็ดตามสัญญาที่น้องตุ๊กว่าเออน้องตุ๊กจะลงคลิปลงอันอ่าลงลงวิดีโอเฮอเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ <laughs> นี่ก็น้องตุ๊กก็ได้มาเฮ็ดตามสัญญาเพราะว่าน้องตุ๊กก็เป็นสะพานหรือเป็นขัวต่อบุญให้กับ พี พี เอฟ ซี หรือว่าเป็นหัวต่อบุญให้กับทางชาวบ้านบ้านเพียงเด้อทุกคน นี่ก็อ่าเฮาร่วมกันซ้ำนี่เนาะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กจะพาทุกคนไปเบิ่งคลิปคลิปที่เป็นแบบอัน เป็นแบบอันศาลาโรงธรรมของบ้านเพียงเด้อไปกันเลย
เชิงที่นั่นนะอันนั้นสลามธรรมเนาะ
เออทางเออ
เกี่ยวกับหุบศาสนาหั่นนะ
เอออยากได้อันโตหุบศาสนา
แต่ว่า เออเกี่ยวกับหุบศาสนานี่แหละอื่นเขาก็บ่เสิร์ดอกเนาะ
นะเป็นเรื่อง
เออ
เออ
นะ
เป็นพระเจ้าสิบศาสตร์บ่เป็นอันน่ะพระเจ้าวัคคีทั้งห้าบ่ว่าซั่นน่ะหรือว่าอันเดินกว่ามันหักมีมีตามแผนเขาดอกอันนั้นน่ะ
เป็นเรื่อง มีพระองค์หนึ่งมาแต่ผลมาเตรียมมาทดลองฝีมืออยู่บ้านเมืองเวียน
เออแล้วอยู่เมืองเวียนเนี่ยมีองค์หนึงแต้มประจำเฉพาะนี่นะ
สก่อน
แต่ว่าองค์นั้นอ่ะเอาแพงนั้นองค์นั้นแต้มนะแต่องค์นี้เห็นไหมว่าเป็นโลกหนึ่งห้าแสน
ล็อกหนึ่งห้าแสน
ทุกคนพาไปเบิ่งวัดเนาะ อันนี้คือภายในวัดเนาะหรือว่าศาลาโรงธรรมเป็นรูปส่วนหนึ่งเด้อทุกคนที่น้องตุ๊กถ่ายมา คือเพิ่นสร้างมาก็เกือบแล้วแล้วเนาะ คือเพิ่นกำลังติดเพดานแล้วก็ใส่ดอกไฟกำลังสิแล้วเนาะ คือติดพัดลมแล้วก็
มีเดี๋ยวนี้ยังบ่มีรูปแต้มหรือว่าบ่มีรูปอิหยังเลยเนาะน้องตุ๊กก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งนำกันเนาะคือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากเป็นเจ้าศรัทธาในการแต้มหรือว่าในการสร้างนี่สามารถร่วมทำบุญนำกันได้เนาะทุกคน
สิบสี่คูณสิบสอง หมดทั่วเลยนะ
นี่ก็เป็นรูปเนาะที่ชาวบ้านแล้วก็อ่าเฒ่าแก่แนวโฮมเพิ่นพามาเบิ่งพามาเบิ่งพามาเบิ่งอันเนื้อศาลาโรงธรรมที่เพิ่นอยากให้น้องตุ๊กอ่าถ่ายลง YouTube เนาะทุกคน แล้วก็มีหลายๆคนเนาะเพิ่นว่าก็ดีเจอเพิ่นดีเจออยากให้มีรูปแต้มเนาะทุกคนเอ้ยนี่ เพราะว่าอยู่เขตนี้มันห่างไกลซอกหลีกเนาะคือศาลานี่ศาลานี่เพิ่นแทกให้น้องตุ๊กคือทั้งหมดคือสิบสี่คูณน่ะสิบสองเนาะแล้วก็มีรูปแล้วก็มีบริเวณนี้ แล้วก็มีรูปอ่าหลังพระเจ้าเนาะทุกคน
คนนั่นคือเป็นอันส่วนหนึ่งเด้อศาลาโรงธรรมเนาะที่จริงแม่นเพิ่นก็ยังมีหลายอันสร้างอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเว้ากับน้องตุ๊กว่าดีแท้แม่นเพิ่นได้มีรูปมีลายเด้ออันอ่าศาลาโรงธรรมก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น้องตุ๊กก็ได้ลมทางอ่าแม่เสี่ยวหั้นแหละเพราะว่านางกินข้าวอยู่แล้วเพิ่นก็ถามว่าน้องตุ๊กเฮ็ดเกี่ยวกับอันเด้อน้องตุ๊กก็ ได้เว้าสู่เพิ่นฟังว่าน้องตุ๊กเฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube YouTube เนาะแล้วเพิ่นก็เลยว่าเออถ้าเฮ็ดลูกเฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube นี่นะแล้วอยากให้ลูกลองถ่ายอันรูปหรือว่าถ่ายอันสาลองทำหาว่าผู้ใดอยากเป็นเจ้าศรัทธาร่วม ร่วมแบบว่าร่วมสร้างรูปแต้มหรือว่ารูปพระเจ้าที่เป็นแบบว่าอยู่หลัง หลังอันพระเจ้าหั้นนะจะเป็นรูปต้นโพธิ์หรือว่ารูปอันอ่าพระเวสสันดรแล้วก็รูปแบบ อ่าจุดกำเนิดของศาสนาหรือว่าจุดกำเนิดของพระพุทธเจ้าหั้นเนาะทุกคน แล้วก็จะมีรูปทางเพดาเพดานเนาะคือพัดลมที่เห็นแล้วก็ดอกไฟที่เห็นคือลูกหลานอยู่ซำเหนือนี่เนาะเพิ่นได้เอาไปสวย เอาไปสวยแล้วก็เพิ่นได้เอาไปโมทนาร่วมทำบุญนำกันเนาะจะมีทั้งดอกไฟแล้วก็มีทั้งพัดลม แล้วก็สร้างที่มาเฮ็ดเพดานหั้นก็จะเป็นคนในพื้นที่เลยเนาะทุกคน และ ส่วนหลายอ่า ที่เฮ็ดหั้นจะเป็นแรงงานเนอเนอหมู่บ้านเองเนาะทุกคน เพราะว่าห่างไกลจากบ่อนที่ซื้อเครื่องหลายแล้วก็เป็นห่างไกลจาก เอ่อตัวเมืองซำเหนือค่อนข้างหลายเลยหลายทุกคน เพราะว่า แปดสิบ กิโลเนาะทุกคนเนาะแล้วทางมาก็ค่อนข้างยาก ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านเด้อ <laughs> อยากร่วมลงเอออยากร่วมทำบุญ อยากร่วมทำบุญหรือว่าอยากร่วม อ่าเป็นเจ้าศรัทธาในการสร้างรูปแต้ม อยากสร้างอ่ะสวนรูปแต้มสวนเด้อหรือว่าสร้าง อ่า เนอสวนที่แบบอยากแต้มร่วมกันเนาะอยากร่วมทำบุญกับน้องตุ๊กหรือว่าอยากร่วมทำบุญกับชาวบ้านเพียงอ่าทุกคนสามารถ สามารถหรือว่าน้องตุ๊กเป็นเพียงอ่ะหัว หัว หัวอันที่จะมาบอกบุญสู่ พี่ ๆ เอฟ ซี เนาะแล้วก็เป็นสะพานบุญเนาะเป็นการบอกบุญให้กับ พี่ๆ เอฟ ซี ร่วมกันร่วมทำบุญร่วมกันเนาะกับเจ้าบ้านบ้านเพียงแล้วก็ อ่าร่วมทำบุญกับน้องตุ๊กเนาะคือน้องตุ๊กก็เป็นสะพานบุญแบบนี้คือน้องตุ๊กก็จะ จะเก็บ บ่บ่แม่นว่าเก็บเนาะทุกคนเนาะเป็นแบบถ้าเฮาศรัทธาแนวเด้อสามารถอ่านบอกน้องตุ๊กได้เพราะว่าน้องตุ๊กเป็นเพียงอ่าคนที่ เป็นสะพานเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็บ่เคยเฮ็ดคลิปแบบนี้จักเทื่อเนาะนี่คือครั้งแรกเนาะทุกคนนี่คือครั้งแรก แล้วก็เป็นคลิปหนึ่งที่น้องตุ๊กเคยได้ไปเห็นมาแล้วก็เป็นสภาพตัวจริงเนาะเด้อน้องตุ๊กก็มาเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะ นี่ก็เป็นแบบ อันเพิ่นว่าบัตรเก่าเป็นบัตรเก่าบัตรแก่เนาะเมื่อก่อน
อยู่ตั้งแต่ เพิ่นอยู่แบบนั้นมาตั้งแต่โดนนานละเพิ่นหาก็มาสร้าง สร้างมาได้สอง สองสามปีแล้วบอกเพิ่นว่าหรือว่ากายก็นานเนาะน้องตุ๊กก็บ่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าวัดอันที่อยู่อันนั้นแท้ๆนะเป็นวัดที่เก่าแก่มีมาตั้งโดนนานแล้วเนาะทุกคนคือวัดวันเตื่อมวัดบ้าน บ้านโค้งวัดอันบ้านฮีมบ้าน เป็นวัดเก่าแก่หมดแล้วทุกคนอยากให้ทุกคนนั่นได้มาเห็นได้มาชมนำกันเนาะแล้วก็อยู่บ้านเพียงหัน กะบ่มีตลาดเด้อทุกคนถ้าหากจักซื้ออยากขายอันเด้อต้องขึ้นมาขายอยู่ซำเหนือแล้วก็มาซื้อซำเหนือ เนาะทุกคนถ้าว่าเฮาไปแบบนี้เฮาอยากซื้อเครื่องมาของกินคือบ่ค่อยมีเด้อทุกคน มีแต่ อ่าจะมีแบบร้านขายเครื่องย่อยธรรมดาคือจะเป็นพวกมีน้ำปูน้ำปลาแล้วก็เป็นเครื่องย่อยธรรมดาเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้เขตนั้นหั้นนะค่อนข้างที่จะ อ่าบ่ค่อยมีอันเดอปานเดอแต่ว่า คนทางนั้นเพิ่นสามัคคีกันเนาะทุกคนหมู่บ้านหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบหลังคาเรือนบ้านบางบ้านก็น้อยกว่านั้นเนาะทุกคนมีน้อยแต่ว่าเพิ่นจะสามัคคีกันคือถ้าเรือนผู้ใดมีบุญมีงานเพิ่นจะร่วมโตกันไปตัดไม้บ่เอาตองบ่เก็บผักบ่เนินเนาะทุกคนสามัคคีกันมาก และนี่ก็เป็นการแบบเฮ็ดคลิปทำอิฐเนาะทุกคนแต่น้องตุ๊กก็บ่ฮู้ว่าน้องตุ๊กไปเว้าอันเด้อแด่เนาะส่วนหลาย แต่ว่าน้องตุ๊กก็อยากเชิญชวน พี่ๆ เอฟ ซี มาร่วมทำบุญนำกันเนาะคือที่น้องตุ๊กบ่ได้บอกว่าอันเอาเลขบัญชีขึ้นเลยหันน้องตุ๊กบ่อยากเฮ็ดเป็นแบบโจ่งแจ้งเกินไปเนาะทุกคนเนาะถ้าว่า เอฟ ซี ท่านเด้ออยากร่วมทำบุญคือแชทหาน้องตุ๊กแล้วก็น้องตุ๊กก็จะจดรายชื่อที่ พี่ๆ เอฟ ซี มาร่วมทำบุญนำกันแล้วก็เวลาเพิ่นแต้มแล้วเพิ่นก็จะมีเขียนรายชื่อว่าเป็นเจ้าศรัทธามีผู้เด้อแด่ชื่อจังเด้อบ้านอยู่บ่อนเด้อเนาะจะมีเจ้าศรัทธาที่แบบร่วมสร้างรูปภาพรูปแต้มนำกันเนาะเพิ่นจะมีเขียนชื่อนำนำวัดนำอารามเนาะทุกคนอ่านี่ก็ ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านเด้อฮักศรัทธาอยากร่วมทำบุญกับน้องตุ๊กแล้วก็สาววันเพียงหัน ก็มีแต่พี่ๆหันทักหาน้องตุ๊กอ่าที่ Facebook เนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กขึ้น Facebook อันนี้เนาะทุกคน คือเพราะว่าน้องตุ๊กก็บ่อยากเฮ็ดแบบว่าเอาเลขบัญชีขึ้นมาแบบโจ่งแจ้งเนาะมันจะเป็นการแบบ อ่าแบบนึงคือน้องตุ๊กก็บ่แม่นว่าน้องตุ๊กอยากได้เงินเนาะทุกคนน้องตุ๊กเพียงลงคลิปให้ทุกคนรู้แล้วก็ทุกคนร่วมทำบุญนำกันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> คือ แบบถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญแท้ๆอีหลีก็เพียงแต่แชตหาน้องตุ๊กที่เฟซหรือว่าแฟนเฟซตุ๊กตาสาวชำเหนือเด้อทุกคน หรือว่าเฟซตุ๊กตาเนาะเดี๋ยวขึ้น ชื่อเฟซให้ทั้งนี้เด้อทุกคนเด้อชื่อเฟซแล้วก็ชื่อแฟนเฟซให้ทั้งนี้เนาะสามารถติดต่อหาน้องตุ๊กได้ ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็อยากเชิญชวน พี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทั้งหลายที่อยากมาร่วมทำบุญสร้างรูปแต้มเนอวัด เนอวัดบ้านเพียงนำกันเด้อทุกคนเด้อคือส่วนคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไป เพื่อน้องตุ๊กจะได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะอันนี้คือคลิปพิเศษแล้วก็เป็นคลิปที่น้องตุ๊กเฮ็ดครั้งแรกมาเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเด้อบ๊ายบาย